สวัสดีครับอินทรีดำตลาดคนเดินเทินเมืองพลครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณ3 อาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เกียรตินาดีโยธารักษ์มวยไทย
อยู่ที่ จังหวัด
ภูเก็ต
อยู่ที่นั่นเลยเนาะมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเรามาที่นั่น
ครับผม ก็มีดอนคิงโบเขียวฝรั่งแล้วก็เพื่อนๆในค่ายพี่ๆในค่าย
คนในค่ายช่วยกัน ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ก็21ครับ
เราสูงเท่าไหร่
สูง163
น้ำหนักปล่อยๆประมาณกี่กิโลครับ
56 56 57ประมาณ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
เข่าก็ได้ฝีมือก็ได้
แล้ววันนี้เรามาเจอกับนำขบวน
ครับผม
ยังไม่เคยเจอกันเลย
ไม่เคยครับ
แล้ววันนี้มาเจอกันเราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามาปะ
ศึกษา
เขามวยสไตล์อะไร
มวยเข่าครับ
เขาเหมือนกันอีก
ครับผม
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
วันนี้ก็ไม่แลกเข่าครับก็ไปเรื่อยก็
เพราะดูแล้วสรีระจะเสียเปรียบเขาเขาสูงกว่าเรา
ใช่ครับ เสียเปรียบเขา ใช่ครับ
แล้ววันนี้เราก็ค่อยๆไปเรื่อยเนาะคือเหมือนต้องเอาส่วนล่างลงมา
ครับ ครับ
ให้ย่อลงมาหาเราให้ได้
ประมาณนั้น
และล่าสุดนี่เราจริงๆเรามีต่อยไว้เมื่ออาทิตย์
อาทิตย์ที่แล้ว
ที่แล้ว แล้วพอดียกออก
ใช่
เพราะคู่ต่อยไม่พร้อมใช่ไหมก็เลยไม่ได้ต่อยกัน
ใช่
วันนั้นจริงๆเราต้องต่อยเวทเท่าไหร่
ต่อย113.5
วันนั้นใช่ป่ะแต่วันนี้มาต่อย
ครับผม 113
113เมื่อกี้สอบหนักไปไง
เกินจุด4ครับ
เกินอยู่4ก็ไม่น่ามีปัญหาเนาะมาวิ่งนิดนึงสบายๆร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ครับผม ครับ ก็80-90ประมาณ
ก็สมบูรณ์แข็งแรงด้วยเย็นนี้พร้อมเจอกันได้เลย
สมบูรณ์แข็งแรง พร้อมครับ
แล้ววันนี้เรามาต่อยเป็นคู่ที่2นะ
ครับผม
เต็มที่แน่นอน ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยนะคือพร้อมเจอได้
ความเสียได้
ไฟนี้เราคุมมาประมาณกี่กิโล
ก็5 กิโล
5 กิโลได้ เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดเลยกี่ไฟแล้วประมาณ
ประมาณ100 กว่า120 130
เราคนจังหวัด
ระนอง
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราเลยวันนี้
ครับ ก็เชียร์และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เต็มที่ครับไฟต์นี้ตั้งใจแจ้งเกิดให้ได้ครับ
เต็มที่โอเควันนี้ต่อยคู่ที่2แล้วนะถ่ายทอดด้วยโอเคขอบคุณน้องชาย
ครับผม ครับ
วันนี้ใช้หมัดหรือใช้ขา
ขอบคุณมากป่ะ
หมัด หมัดด้วย <laughs> ก็
ทีเด็ดนะวันนี้นะ
ครับผม
โอเคกองวันออกมา
ครับขอบใจมาก
โอเค8 JK เอ้าสวัสดี
สวัสดีครับ
อ้าวแนะนำตัวครับ
นำขบวนเอกโปรตีนแอนด์เซลครับ
แหมไม่ได้เจอกันหลายเดือนนี่ความยาวมันจะสูงเกินอ่ะพี่เลยนะสูงร้อยเท่าไหร่เนี่ย
177ครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่เนี่ย
ประมาณ52 53 อายุปีนี้อายุ18ครับ
โอ้โหกำลังเป็นหนุ่มเลยหัวเลี้ยวหัวต่อเป็นไงเราซ้อมอยู่ไหน
ซ้อมอยู่ค่ายมวยอลิสากรุ๊ปครับ
ที่จังหวัดกระบี่นะเป็นไงคู่ปล้ำคู่ซ้อมมีไหม
จังหวัดกระบี่ครับ มีครับ
กี่คน
ก็3-4 คนครับ
เอาเรื่องจริงนะ
ครับ
มีปล้ำยังไงปล้ำเทรนมากี่วันเบ็ดเสร็จ
ประมาณ2 อาทิตย์
เราไม่เรามวยในรายการนะ
ครับ
ร้อยเท่าไหร่วันนี้
111ครับ
เมื่อก่อนชกร้อยเท่าไหร่
108ครับ
เฮ้ยนี่ขึ้นมา 111เลยเหรอโตวันโตคืนนะ
105 ครับ
โอ้เราเป็นมวยประเภท
มวยเข่าครับ
คู่ต่อสู้อะ
มวยครบเครื่องครับ
เคยเจอกันยัง
ยังครับ
ยังนะเขาน่าจะเตี้ยกว่านะ
ครับ
เตี้ยกว่าเยอะไหม
ก็น่าจะเยอะ
เตี้ยใครไม่ได้อินทรีดำไหม
อินทรีดำ
โอ้โหมัน แค่นี้เลยนะอินทรีดำนะพอตกล็อกรอบที่แล้วมาต้องคุมไป111นี่ปล่อยสบายสบายเลย
ปล่อยสบาย
โอ้น้ำหนักปล่อยน้องเท่าไหร่
52 53
ผลงานเป็นไง3ไฟที่ผ่านมา
ก็มีแพ้คิวทองครับแล้วชนะพีรพล แล้วก็มาชนะซันโตสครับ
แล้วก็ สัตโตชนะที่นี่นะวันนั้นก็เตะขาเหมือนกันนี่
ครับ
ปกติมวยเข่าไม่วันนั้นก็ใช้วิชาเตะขา
ครับ
วันนี้ใช้วิชาอะไรไปสู้เขา
ก็น่าจะเขานะ
เข่านะไม่โครงเคลงนะ
ครับ
ถ้าโครงเคลงนี่ไออินทรีดำมันเตะขาแน่แหละนะลูกหลานจังหวัด
จังหวัดกระบี่ครับ
คว้าคนกระบี้เลยครับ
ก็ฝากชาวกระบี่ครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับนำขบวนเอกโบทีแมนเซียว
โอเคขอบคุณครับผมนี่ครับความยาวได้